พี่แอนสวยจริงพี่แอนสวยมาก
หนึ่งสองสาม
พี่แอนสวยจริง
หนึ่งสองสามดีครับต่อหนึ่งสอง
นี่เห็นไหมเออนี่เห็นไหม
เสียบมาก
แดงเราไม่ได้ใส่ชุดแดงก็แก้มแดงแล้ว
เออนี่ไงนี่ไง
ให้พี่แอนขับค่ะ
เออ
แต่นั่นแหละ
เออ นี่ไงเห็นไหม
นี่โอ้ยดูสิ
เออ เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
เออ วิญญาณมาเลยเห็นไหม
เนี่ยไม่ต้อง summer แล้ว
นี่ไม่ต้อง summer ละตอนนี้แหละ เออ
ไม่เป็นไรแค่นี้เราก็ตัวแม่แล้วแม่
เออ
นี่นางก็ชกจมอ่ะ
เออ
ถ้ามันได้นะ
เออ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
สวยกว่าพี่
นี่เออพี่ตีต้องอายอ่ะพี่ตีต้องอาย เออ ขับไปทวงเงินเลยนะคะแม่
นี่แหละ
นี่ไงแม่จะมาใช่ไหมแม่จะมาเดี๋ยวแม่ทวงเอง
พี่แอนครับ
พี่แอน
ขอโทรศัพท์นี้หน่อยนะ
เออ
พี่แอนกล้องนี้นะ โอเคสวยขอบคุณครับ
เออ เอออุ๊ยเออ นี่
ขออีกรอบครับขออีกรอบ
เออ นี่ชีเสิร์ฟเห็นไหม
เออ
ขับรถไปทวงเงินนะคะคอนเซปต์
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ